อากงอาม่าพ่อแม่ของทุกท่านนั่งเรืออะไรไปเมืองไทยอะค่ะ
สำเภาหรือสำเภา
เรืออ่างเผาจุง ใช่ไหมคะเรือหัวสีแดงอะค่ะ
อ่าสำเภา
เรือหัวสีแดงนี่จะเป็นใครที่นะบริษัทอะไรอะค่ะบริษัทหวังหลีอะค่ะ
หวังหลีเออ
หวังหลี อ่าชัดเจนนะยังหวังหลีอะค่ะ
หวังหลี หวังหลี
อันนี้จะเล่นหลักของเขาอะค่ะนะสิ่งที่พ่อแม่ของทุกท่านนะคะเดินทางไปที่เมืองไทยได้ไปที่เจียมหลอได้นะคะเจียมล้อได้นะคะ
ลงจากรถที่นี่นะครับแม่รถเพิ่งไป อ่ะเดี๋ยวจะเดินตามไป จุดนัดหมาย นี่ย่านเมืองเก่านะร้อยปีที่แล้วนะตึกเนี่ยตึกพวกนี้เนี่ยราคานี่สูงขึ้นเยอะเลยหลังจากที่ สีจิ้นผิงนี่ขึ้นมาพัฒนา จากตึกที่ไม่มีราคานะฮะ ทำให้เมืองซัวเถา ย่านตึกเก่าแห่งนี้เนี่ย มีราคาสูงขึ้นจากมากมาย ขอโทษ เอ๊ะ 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 มาเที่ยวไม่ดูพัฒนเลย กลับไปก็เลยหมด
ใช่ค่ะ